ตอบคำถามท่านนี้นะคะ บอกว่าแล้วมีวุ้นในตาจะทำยังไงดี อ่า ขอบคุณมากสำหรับคำถามนะคะคำว่าวุ้นในตาหมายความว่าเป็นภาพแบบนี้หรือเปล่าคะทุกคน คือเป็นลักษณะจุดดำลอยไปแล้วก็ลอยมาทั่วดวงตาของเราเลย โดยเราจะมองเห็นชัดในที่แจ้งมากกว่าในที่มืดนั่นเอง ถ้าเป็นลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่อายุเยอะ หรือมีสายตาสั้น หรือในกลุ่มคนที่มีเบาหวานขึ้นตาได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล คนที่เป็นเบาหวานควรจะได้รับการตรวจโดยการถ่ายภาพจอประสาทตาโดยใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ในการที่จะถ่ายเพื่อจะไปเห็นในจอประสาทตาของเรา เพราะตำแหน่งที่เป็นเนี่ย เวลาเป็นเบาหวานขึ้นตา มันจะเป็นอยู่ตำแหน่งของด้านหลังของจอประสาทตาของเราเองค่ะ อยู่ด้านหลังของลูกตาเรา ตำแหน่งของจอประสาทตาค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นภาวะที่จะบ่งบอกบ่งชี้ว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของจุดดำลอยไปมาจะเจอได้สำหรับกลุ่มคนที่เป็นสายตาสั้นมาก่อน หรือว่ามีภาวะเครียดก็เป็นได้เหมือนกัน หรือว่าอายุเยอะก็มีอาการเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งพยาบาลเรน่าเองก็ยอมรับนะว่าตัวเองก็มีค่ะ เวลาออกที่แจ้งก็จะมีมองเห็นจุดดำลอยไปลอยมา แต่ตัวเองอ่ะรู้จักไง เราก็เลยไม่ได้ตกใจ แต่หลายๆคนก็อาจจะตกใจว่า เอ๊ะ มันตัวอะไรวะ เหมือนแมงหวี่เลยพยายามปัดปัดปัดยังไงก็ไม่หาย มันไม่หายหรอกค่ะ เพราะมันอยู่ในลูกตาของคุณค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่มันเป็นมันเป็นจุดดำ เขาเรียกว่าน้ำวุ้นตาเสื่อม คืออยู่ในตาเรา มันคือความเสื่อมในสภาพร่างกายค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำว่าคุณจะต้องไปตรวจตาดีกว่านะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าเกิดมีข้อสงสัยพิมพ์คำถามถามมาได้เลยค่ะ